เดี๋ยวจะพาไปขึ้นเครื่องบินของ Honda นะครับ Honda Jet Elite ทู นะครับ นี่ คืออันนี้เป็นจำลองนะครับ แต่ภายในนี่คือเหมือนจริงเลยนะครับ นี่คือเครื่องบินที่ Honda นั้นผลิตแล้วก็จำหน่ายแล้วนะครับ เข้าไปดูด้านในกันหน่อยครับว่ามันแบบ Exclusive ขนาดไหน โอ้โห นี่เลย ขายไปแล้วตั้งแต่เมื่อธันวาคม ปีที่แล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ อันนี้คือตัวล่าสุดนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ย สองร้อยหกสิบ ล้านบาท นี่คิดเป็นเงินไทยแล้วนะครับ ระยะทางการบินต่อเที่ยวนะครับ จะเกือบเกือบ สามพัน กิโลเมตร ประมาณสัก สองพันแปดร้อย กิโลเมตรนั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะว่าแม่พอผมมานั่งแล้ว แม่ มัน แจ๋วจริงๆนะครับ นี่คือเขาให้เรามาลองนั่ง ลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่อาจจะ เช่าซื้อนะครับ คือไม่ใช่สิ ซื้อไปให้คนอื่นเช่า นะเพื่อบริการนะครับ เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะ หรือว่าต้องการความพรีเมียมในการบริการนะครับ เป็นรีสอร์ทนะฮะในต่างประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เครื่องบินของเขาเนี่ยทำมาเนี่ยผ่านมาตรฐาน แล้วก็ให้ความปลอดภัยอย่างแน่นอน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Honda เองทำเครื่องบินที่เป็น private jet เนี่ยทำมาก่อนหน้านี้ เขาขายรวมๆเนี่ยก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ก่อนหน้าที่จะมีรุ่นใหม่นี้เนี่ยเขาขายไปแล้วประมาณ สองร้อยสามสิบ ลำนะฮะ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ดูด้านในกันหน่อยฮะ เบาะนี่นุ่มมากนะครับ มีแบบเนี่ยที่วางแก้ว มีโต๊ะนะฮะ นี่ชักขึ้นมานี่ดูนี่ นี่เห็นไหม นี่ นี่ทานอาหารนะครับ ตั้ง iPad Notebook นะฮะ เห็นไหม นั่งเข้าหากันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังของท้ายเครื่องนะครับ จะมีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระ เข้ามานั่งในพื้นที่ของห้องนักบินนี่ฮะ นี่ โอ้โห เป็นไง โอ้โห feel มันได้ เป็นไง เก๊กไปหนึ่งที นะ นี่ นะฮะ นี่เลย feel แบบว่ามหาเศรษฐีมากๆนะครับ แต่พอผมมานั่งแล้วผมกลายเป็นเหมือน เขาเรียก <laughs> พนักงาน แต่ไม่ได้เราก็ไม่ถึงอีก เพราะเราไม่เคยเรียนการบินมานะครับ โอ้โห feel ดีมากๆนะครับ นี่คือ Honda Jet Elite ทู ครับ